เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ นำโดยนางสาวสุภาพันธ์ ทองพยง ศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการบริจาคโลหิต เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ร่วมกับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ สามสิบหก และโรงเรียนวิทยานุกูลนารีโดยมีข้าราชการและบุคลากรสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากร นักศึกษาวิชาทหาร และนักเรียนโรงเรียนวิทยานุกูลนารี เข้าร่วมบริจาคโลหิต ทั้งนี้ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีการจัดกิจกรรมการรับบริจาคโลหิตจำนวนสองครั้ง ดังนี้ ครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สาขาบริการโลหิตแห่งชาติ เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ ครั้งที่สอง เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โดมอเนกประสงค์ โรงเรียนวิทยานุกูลนารี อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ สรุปจำนวนผู้เข้าร่วมบริจาคโลหิตทั้งสิ้น รวม หกสิบสาม ราย